แกะกล่องเครื่องปั่นอาหารเด็ก Blackbaby ตอนแกะกล่องครั้งแรก เปิดกล่องออกมา เราก็จะเจอกับชุดทำความสะอาด คู่มือ มีดพลาสติก แล้วก็ที่กรองไข่ ด้านในเขาก็จะใส่โฟมกันกระแทกมาให้ ตัวเครื่องปั่นจะอยู่ในช่องโฟมกันกระแทกพอดี ซึ่งตัวเครื่องก็จะมีถุงพลาสติกหุ้มอีกชั้นหนึ่งครับ เครื่องไม่มีการแตกหักเสียหาย แล้วตรงปกด้วย ส่วนใบมีดก็จะอยู่ในถ้วยแก้วใส่อาหาร ใบมีดแต่ละใบก็มีปลอกใส่มาให้อย่างดีเลยครับ ซึ่งของในกล่องที่เราจะได้ก็จะมีตัวเครื่องปั่น คู่มือ ที่กรองไข่ มีดพลาสติก แล้วก็ชุดทำความสะอาด และนี่ก็เป็นของทั้งหมดที่เราจะได้ในกล่องครับ คุณแม่มือใหม่ต้องมี เครื่องปั่นอาหารสำหรับเด็ก Blackbaby จากแบรนด์ Kawu ดีไซน์ตัวเครื่องคือน่ารักมากๆเลยครับ เป็นลูกเจี๊ยบที่กำลังออกจากไข่ คล้ายกับเด็กที่เพิ่งคลอด ออกแบบมาสื่อความหมายได้น่ารักมากครับ โดยเครื่องจะแยกได้เป็นสองส่วน ส่วนที่เป็นถ้วยใส่อาหาร กับส่วนที่เป็นมอเตอร์ปั่น ถ้วยใส่อาหารก็จะมีหูจับให้ทั้งสองฝั่งเลย ช่วยให้เราถือจับได้ง่าย แถมด้านล่างยังมีจุกยางสุญญากาศที่ช่วยยึดถ้วยอาหารตอนที่เรากำลังปั่น ด้านบนถ้วยก็จะมีฝาปิดมาให้ด้วยครับ ที่ใต้ฝาปิดก็จะมียางซิลิโคนที่ช่วยทำให้ฝาปิดได้แน่น ป้องกันอาหารหกออกมา แล้วสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกถูกใจ ก็คือปลอกหุ้มใบมีดนี่แหละครับ ใส่มาให้ครบทุกใบมีดเลย มันจะช่วยรักษาคมใบมีด และป้องกันไม่ให้ใบมีดบาดมือตอนที่เราจับถือด้วยครับ ส่วนวัสดุตัวเครื่องกับความแข็งแรงก็ถือว่าใช้ได้เลย ถ้วยแก้วใส่อาหาร แก้วจะเป็นแบบหนาครับ แล้วอีกอย่างเวลาใช้แก้วแบบนี้มันจะล้างคราบต่างๆได้ง่าย แถมกลิ่นอาหารก็ไม่ค่อยติด ไม่เหมือนกับถ้วยพลาสติกครับ ความแข็งแรงของหูจับก็แข็งแรงดีเลยทีเดียว จับถือถ้วยมือเดียวได้สบายๆ ส่วนแกนที่ใส่ใบมีดกับใบมีดจะทำมาจากสแตนเลส สามศูนย์สี่ ที่ใช้กับอาหารได้อย่างปลอดภัย เวลาใช้ปั่นอาหารคุณแม่ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีสารปนเปื้อนออกมาครับ เพราะถ้วยใส่อาหารเป็นแก้ว และใบมีดก็เป็นสแตนเลสที่ใช้กับอาหารได้ ส่วนฝาปั่นด้านบน โครงด้านนอกจะเป็นพลาสติก ความแข็งแรงก็พอๆกับเครื่องปั่นแบรนด์อื่นๆครับ ซึ่งเนื้อพลาสติกแบบนี้มันจะแตกหักได้ยากอยู่แล้ว ยกเว้นซะแต่เราจะทำเครื่องตกพื้นแรงๆ ขนาดตัวเครื่องถ้าประกอบเครื่องพร้อมใช้งาน ตัวเครื่องจะสูงอยู่ที่ สองร้อยสิบ มิลลิเมตร และกว้าง หนึ่งร้อยสี่ มิลลิเมตร และหนาประมาณ เก้าสิบ มิลลิเมตรครับ ถ้วยแก้วจะจุอาหารได้ ศูนย์จุดสาม ลิตร บวกลบได้นิดหน่อย ทางที่ดีก็อย่าใส่อาหารเกินขีดแม็กนะครับ ในเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องทั้งหมดจะหนักประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ กรัม เฉพาะถ้วยใส่อาหารกับชุดใบมีดจะหนักประมาณ สี่ร้อยสิบ กรัม ส่วนฝาปั่นจะหนักประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กรัมครับ ถือได้ว่าเครื่องหนักประมาณโลนึง มันก็ไม่ได้หนักมาก ใช้มือเดียวถือได้อยู่ แล้วมันเหมาะกับการพกพาไหม ผมว่ามันก็พอพกพาได้อยู่นะครับ แต่มันเหมาะเอาไว้ตั้งใช้งานที่บ้านมากกว่า วิธีใช้งานเครื่องก็ไม่ได้ยากเลยครับ อย่างแรกเราก็เอาถ้วยแก้วมากดไปที่พื้นเรียบๆ เพื่อให้จุกยางสุญญากาศมันดูดติดกับพื้น แล้วค่อยเอาใบมีดมาใส่ จากนั้นก็เอาอาหารมาใส่ได้เลย ใส่ฟักทองต้มลงไป ตามด้วยข้าวสวย เติมน้ำซุปสักหน่อย แล้วตอนใส่ก็พยายามอย่าใส่อาหารเกินขีดแม็กนะครับ แต่ก็เกินมาได้นิดหน่อย แล้วเอาฝามากดปิดให้แน่น ประกอบฝาปั่นเข้าไป ซึ่งฝาปั่นถ้าไม่ได้ประกอบให้ลงล็อก มันจะกดใช้งานไม่ได้ครับ เพราะว่าที่ด้านใต้ฝาเขาจะมีปุ่มสวิตช์อยู่ ปุ่มนี้มันต้องโดนกดด้วย เราถึงจะกดปั่นใช้งานได้ ใส่ฝาปั่นให้ลงร่อง ถ้ามันไม่ลงก็ให้เราค่อยๆหมุน แล้วมันก็จะลงล็อกแบบนี้ เราก็มากดปั่นอาหารได้เลยครับ หลังใช้งานเสร็จก็ควรถอดปลั๊กออกทุกครั้ง แล้วเราก็จะได้อาหารที่ปั่นละเอียดแบบนี้ วิธีล้างทำความสะอาด เราก็เอาถ้วยแก้วกับใบมีดไปล้างได้ตามปกติ ส่วนฝาปั่น ถ้าเราปิดฝาได้แน่น มันจะไม่เปื้อนครับ เราก็เอาไปเก็บได้เลย แล้วอย่าลืมใส่ปลอกมีดก่อนเก็บด้วยนะครับ วิธีทำความสะอาดก็มีแค่นี้ เรื่องเสียงดังเวลาใช้งาน ก็จะดังแบบนี้ครับ เสียงเครื่องถือว่าเบามากๆ ถ้าเทียบกับเครื่องปั่นรุ่นอื่นๆ ส่วนรุ่นที่มีให้เลือกก็จะมีอยู่ สาม แบบ สีเหลืองแบบ สิบเอ็ด ใบมีด สีเหลืองแบบ แปด ใบมีด และสีม่วง หก ใบมีด ส่วนตัวในคลิปจะเป็นแบบ สิบเอ็ด ใบมีดนะครับ มาลองใช้เครื่องปั่นตัวนี้ทำเมนูง่ายๆสำหรับเด็กกันครับ เมนูแรก ฟักทองกับแครอทต้มสุกที่ช่วยเสริมสร้างสายตา การขับถ่าย และภูมิคุ้มกันให้กับเด็ก ใส่แครอทต้มสุกที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆลงไป ตามด้วยฟักทอง แล้วเติมน้ำซุปสักหน่อย ปิดฝาประกอบเครื่อง กดปั่นอาหารได้เลย เมนูฟักทองกับแครอทต้ม ก็ปั่นออกมาได้ละเอียดเลยครับ เมนูแรกก็เสร็จเรียบร้อย เมนูที่สอง ไข่แดงต้มสุกกับข้าวสวย เมนูนี้จะช่วยเสริมสร้างสมองและระบบเลือด ใส่ไข่แดงลงไปในเครื่อง ตามด้วยข้าวสวยร้อนๆ แล้วใส่น้ำอุ่น หรือจะเป็นน้ำซุปก็ได้ ประกอบเครื่องแล้วกดปั่น เมนูที่สองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เครื่องปั่นอาหารออกมาได้ละเอียดเลยทีเดียว และเมนูที่สาม อกไก่ต้มกับฟักทอง เมนูนี้จะมีโปรตีนเสริมสร้างร่างกาย และวิตามินบำรุงสายตา ฉีกไก่เป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ลงไปในเครื่อง ตามด้วยฟักทองที่ต้มสุกแล้ว เติมน้ำซุปเพิ่มรสชาติ ประกอบเครื่องแล้วกดปั่นได้เลย เมนูอกไก่ต้มกับฟักทอง เครื่องก็ปั่นได้ละเอียดเด็กกินได้ครับ แสดงว่าเครื่องนี้ปั่นอาหารได้ละเอียดทุกเมนู เครื่องปั่น Blackbaby จะปั่นได้ละเอียดแค่ไหน มาดู ผมจะมาลองปั่นเมล็ดกาแฟ ข้าวสาร แล้วก็เนื้อไก่ต้ม มาเริ่มที่ข้าวสารกันก่อนเลย ใส่ข้าวสารไปในถ้วยปั่น แล้วกดปั่นไปสักพัก ข้าวสารที่ได้หลังจากปั่น ความละเอียดก็ได้ประมาณนี้ครับ ข้าวมันก็ยังเป็นเม็ดอยู่ นี่เป็นการปั่นแห้ง ถ้าผมใส่น้ำลงไปด้วย มันน่าจะปั่นได้ละเอียดกว่านี้ แล้วมาลองปั่นเม็ดกาแฟดูบ้าง ใส่เม็ดกาแฟลงไป กดเครื่องปั่น หลังจากปั่นไปสักพัก เม็ดกาแฟก็จะละเอียดประมาณนี้ ถือว่าปั่นหยาบได้อยู่ครับ แล้วถ้าเป็นเนื้อไก่ต้มล่ะ จะเป็นยังไง หลังจากที่ปั่นเนื้อไก่ ความละเอียดของเนื้อไก่ เครื่องปั่นได้ละเอียดมากๆเลยครับ ถ้าปั่นอะไรที่แข็งๆ เครื่องจะปั่นได้ไม่ค่อยละเอียด แต่ถ้าเป็นอะไรที่นิ่มๆ อย่างเนื้อไก่ เครื่องจะปั่นได้ละเอียดมากๆครับ แกะดูด้านใน ที่ถ้วยแก้วใส่อาหาร อันนี้มันไม่มีอะไรให้แกะครับ ผมจะข้ามไปเลยแล้วกัน ส่วนที่เป็นไฟฟ้าจริงๆ ก็จะอยู่ที่ส่วนฝาทั้งหมด เรามาแกะดูที่ฝาปั่นกันเลยครับ ขันน็อตออกให้หมด แล้วค่อยๆดึงที่สายไฟขึ้น หน้าตาเครื่องด้านในก็จะเป็นแบบนี้ครับ ด้านในก็จะมีแกนมอเตอร์ ซึ่งมอเตอร์เขาก็จะมีกำลังไฟอยู่ที่ หกสิบ วัตต์ ดูแล้วคุณภาพก็พอใช้ได้ครับ ถ้าเราจะแกะฝาด้านบน ด้านในมันก็จะมีเดือยล็อกอยู่ ให้เราดันเดือยมันออกครับ เราก็จะถอดฝาด้านบนออกมาได้แบบนี้ ฝาด้านบนจะเป็นแค่พลาสติกเฉยๆ แต่จะมีการใส่สปริงไว้อยู่ ทำให้เรากดฝาใช้งานได้ ส่วนสวิตช์กดให้มอเตอร์ทำงาน ก็คืออันนี้ครับ แล้วเขาก็จะมีสวิตช์ป้องกันไว้อีกตัวหนึ่ง สวิตช์มันต้องถูกกดทั้งสองตัวพร้อมกันครับ มอเตอร์มันถึงจะทำงานได้ หรือก็คือเราต้องประกอบเครื่องปิดฝาให้สนิท ถึงจะกดปั่นได้นั่นเอง ส่วนสายไฟก็จะเป็นสายไฟเส้นใหญ่หน่อย ที่รองรับกระแสไฟของมอเตอร์ได้ สายไฟไม่ไหม้ ภาพรวมด้านในก็ถือว่าใช้ได้ครับ มีคุณภาพที่เหมาะสมกับราคาอยู่ ข้อดีข้อเสีย เครื่องปั่นอาหารเด็ก Blackbaby ก่อนตัดสินใจซื้อ ข้อดีข้อแรก ปั่นอาหารได้ละเอียด ใช้งานง่าย ทำอาหารเด็กได้สบาย ข้อดีข้อสอง เสียงเครื่องเบา ถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องปั่นรุ่นอื่นๆ ข้อดีข้อสาม ตัวเครื่องเล็ก วางใช้งานได้ไม่กินพื้นที่ ข้อดีข้อสี่ ราคาประหยัดในงบไม่กี่ร้อย ส่วนข้อเสียข้อแรก จุอาหารได้น้อย ใส่อาหารปั่นได้ทีละไม่ค่อยเยอะ ข้อเสียข้อสอง ใบมีดทำความสะอาดได้ยาก ต้องมีแปรงมาล้างใบมีด ข้อเสียข้อสาม ตัวเครื่องไม่เหมาะกับการพกพา เหมาะเอาไว้ตั้งใช้งานที่บ้านมากกว่า และนี่ก็เป็นข้อดีข้อเสีย เครื่องปั่นอาหารเด็ก Blackbaby จากแบรนด์ Kawu เผื่อว่าใครสนใจอยากได้ เครื่องปั่นอาหารเด็กเล็กๆแบบนี้ พิกัดกดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์